นี่ เพื่อนๆครับ ปรากฏว่าต้นเสม็ด มีปัญหาครับไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร แต่ที่แน่ๆคือ ใบนี่เกรียมหมด ใบเกรียม คือใบแห้ง ใบแห้งแต่ประเด็นคือ เปลือกอะไรพวกนี้ยัง ยังดูดีอยู่นะ ยังดูดีอยู่ แต่ก็ยังงงอยู่ว่าทำไม ทำไมใบมันถึงแห้ง นะครับ เราก็พยายามจะ ดูว่านี่ ยังเขียวอยู่ยังเขียวนี่ ยังเขียวแต่ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรว่ามัน พวกนี้เป็นยังไงเนี่ย นี่ ขูดขูดดูก็ เนี่ยครับเพื่อนๆครับ ขูดดูก็ยังโอเคอยู่นะ ยังเขียวอยู่ เนาะ ยังเขียวนี่ยังเขียว ยังเขียวอยู่นี่ นะ ยังเขียวอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมทำได้คือ อ่าใส่ปุ๋ยให้ ใส่ปุ๋ยให้ไปก่อนเลย เนาะ เดี๋ยวเราค่อยมา จัดการ ในเรื่องอื่นๆนะครับ ดูในเรื่องปุ๋ยก่อน บำรุง เนาะ นี่ ปุ๋ยมาช่วย ทำให้มันโปร่งก่อน กระจายไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน อันนี้เบื้องต้น นี่เราก็จะไปดู ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห ที่เราย้ายมา ไอ้หนูเดี๋ยวไปขุดใบอันหนึ่งเลยไป โอ้แต่ว่า เราเมื่อกี้ยกไปแล้วใช่ไหม ไม่ไม่กลัวโดนหนามอ่ะ หรือใส่แล้ว ใส่แล้ว
คมมาก
ฮะ ไม่กลัวหนามเลย อ่ะ โอเคไปเอาไปต้นได้ไหม ไอ้ตัวนี้ไม่ต้องขุดลึกหรอก ไอ้ไม่ต้องขุดเหมือนอันนี้หรอก เพราะมันต้นมันเล็กกว่า
มันแตกนะครับ
ฮะ
มันแตกดินแตก
อ๋อดีจะแตกใช่ไหม
ครับลองลึก
อ่างั้นไหนๆก็เอามาแล้วก็ เอามาเดี๋ยวผมไปเอากรรไกรมาตัดเนาะ เออโอเค แล้วก็มีต้นใน ต้นอะไรนะ อ่ะไปดูดูดูมาก่อนกันแล้วกัน
ครับผม
เดี๋ยวก็ไปเอาต้นในชิงชันมาอีกรอบนึงเนาะ
ครับ
โอเค เดี๋ยวชิงชันก็ เอาตรงนี้ ได้ใช่ไหมเมื่อกี้ช่างสวัสดิ์บอกแล้ว ชิงชันอันไหนดีวะ หาที่ไม่ได้พื้นที่เรา
เยอะเอาไป
ฮะ
ที่เยอะ ไม่รู้จะปักตรงไหน ที่ใช่
ฮะ
ต้นเหมือนกัน
ชิงชัน เอาออกมาจากตรงนู้นไว้ตรงไหน
พอจะลง
ฮะ
แล้วแต่พอ เอาไหนเหมาะก็เอา
โอ้ พี่น้องครับ ที่มัน เริ่มจำกัด นี่แหละครับ ที่ไม่มีที่จะไว้แล้วไม่มีที่จะปลูก นึกไม่ออกจริงๆ ไม่มีที่จะไว้ครับ